สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวบัตรเครดิตใบหนึ่งก็คือบัตรเครดิตกรุงศรี First Choice วีซ่า แพลทินัม หลังจากที่ตัวผมเองเนี่ยได้มีการเปิดใช้งานมาประมาณสัก 3 เดือน เหตุผลที่สมัครบัตรใบนี้ก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยต้องการที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือ แต่ว่าอยากได้บัตรเครดิตที่มันสามารถผ่อนได้ 0% นานสูงสุด 24 เดือน ซึ่งก็ได้มีการทำการค้นหามาแล้วบัตรเครดิตใบนี้ก็คือเหมาะมากๆ หลังจากนั้นเลย ตัดสินใจสมัครแล้วก็นำมาซื้อโทรศัพท์มือถือ แล้วก็สามารถที่จะผ่อนได้ 0% นานสูงสุด 24 เดือนก็ถือว่าเหมาะมากๆกับการใช้งานของตัวเอง วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้กับทุกๆคนได้ฟังว่ามันมีข้อดียังไงสำหรับบัตรใบนี้ อย่างแรกเลยข้อดีของมันก็คือสะสมคะแนนทุกการใช้งาน 25 บาทเท่ากับ 1 คะแนนนะครับ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆ รับเครดิตเงินคืน 1-5% ก็คือเราสามารถที่จะได้ทั้งแต้มแล้วก็เครดิตเงินคืน โดยโปรโมชั่นเครดิตเงินคืนของเขาเนี่ยก็จะคือการใช้งานตั้งแต่ 4,000 บาทถึง 29,999 เนี่ยก็จะได้เครดิตเงินคืน 1% 30,000 บาทถึง 99,999 ก็จะได้เครดิตเงินคืน 2% ตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปก็จะได้เครดิตเงินคืน 5% โดยจำกัดวงเงินการคืนเครดิตเนี่ยที่ได้เครดิตเงินคืนก็จะอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ โปรโมชั่นพวกเหล่านี้ก็สามารถที่จะลงทะเบียนก่อนทำรายการนะครับ ทุกคนผ่านแอป UChoice ของเขา ถือว่าเป็นแคมเปญที่ดีมากๆ แล้วก็คุ้มมากๆกับการใช้บัตรเครดิต แล้วก็ยังมีข้อดีคือฟรีค่าธรรมเนียมรายปีปีแรก และปีถัดไปเพียงใช้งานครบ 50,000 บาทต่อปี เราก็จะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียม บัตรเครดิตใบนี้ยังสามารถเลือกแบ่งจ่าย 0% ได้นาน 3 เดือน ในยอดบิล 3,000 บาทขึ้นไป หรือเราจะรวมบิลตั้งแต่บิล 500 บาทขึ้นไปให้ครบ 3,000 บาทก็สามารถที่จะเลือกผ่อนได้เช่นกัน แล้วก็เป็นตัวที่ผมสมัครบัตรเครดิตใบนี้มาแล้วกันก็คือสามารถที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung นะครับ เราเลือกผ่อนได้เนี่ยสูงสุด 24 เดือน แล้วก็ยังผ่อน 0% อีกด้วย แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องไปซื้อที่ช็อปใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าผมเคยไปแบบซื้อในช็อปเล็กบางทีเครื่องรูดเขามันไม่เข้าร่วมกับแคมเปญอะไรพวกนี้นะครับ อย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างจากเหตุการณ์จริงเลยผมไปซื้อที่ AIS Shop นะครับ แต่ว่าเป็นศูนย์ใหญ่ตามแบบเซ็นทรัลต่างๆนะครับ เราก็ไปถามเขาเลยว่าโอเคเรามีบัตรเครดิตใบนี้ แล้วมันสามารถมีโปรโมชั่น 0% 24 เดือนได้ไหม เขาก็จะตอบให้เลยนะครับ ซึ่ง ต้องไปช็อปใหญ่เท่านั้นนะครับ ทุกคนถึงจะสามารถที่จะผ่อน 0% นาน 24 เดือนได้สำหรับถ้าใครจะซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับ ถือว่าดีมากๆ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆที่น่าสนใจเยอะมากๆนะครับ ทุกคนเป็นบัตรเครดิตใบหนึ่งที่มีโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลาและการทำรายการต่างๆของเขาเนี่ยเพียงลงทะเบียนก่อนใช้งานผ่านแอป UChoice เนี่ยถือว่าเหมาะมากๆนะครับ ไม่ต้องส่ง SMS อะไรเหมือนสถาบันอื่นๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับของเรื่องเครดิตเงินคืนก็คือ ถ้าเป็นของสถาบันอื่นๆ อย่างเงี้ยเขาจะให้เราลงทะเบียนแล้วก็ผ่านไป 3 เดือนหลังจากจบโปรโมชั่นนั้นๆอ่ะเราถึงจะได้เครดิตเงินคืนก็คือคืนภายใน 90 วันอย่างเงี้ยซึ่งสำหรับผมมันนานมากๆ แต่ว่าบัตรเครดิตใบเนี้ยมันสามารถที่จะรู้ผลเครดิตเงินคืน แล้วก็คืนเงินเข้าให้เนี่ยเดือนต่อเดือนเลยถือว่ารวดเร็วมากๆ บัตรเครดิตใบนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับเด็กจบใหม่ First Jobber นะครับ เหมาะสำหรับสายช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ เติมน้ำมันกินร้านอาหาร เพราะว่านอกจากยังได้แต้มแล้วเนี่ยยังได้ cashback คืนด้วย บัตรเครดิตใบนี้ไม่เหมาะกับคนที่ใช้จ่ายน้อย เพราะว่าถ้ายอดไม่ถึง 50,000 บาทต่อปีเนี่ยเราจะกลายเป็นเสียค่าธรรมเนียมรายปีได้ ซึ่งเราไม่ยอมเสียนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่าตัวเองใช้งานไม่ถึง 50,000 บาทต่อปีเนี่ยก็แนะนำไปสมัครบัตรใบอื่น ๆ ที่มันไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี หรือว่าฟรีค่าธรรมเนียมรายปีตลอดชีพ ก็จะเหมาะกับการใช้งานสำหรับคุณสมบัติในการสมัครบัตรใบนี้ ถ้าเป็นพนักงานทั่วไปก็มีอายุตั้งแต่ 20 ถึง 55 ปี มีรายได้ประจำตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป เอกสารที่ใช้ในการสมัครก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนด้านหน้าและด้านหลัง สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด หรือว่าหนังสือรับรองรายได้ฉบับจริง สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง 6 เดือน สำเนาสมุดเงินฝากหน้าแรกของธนาคาร เพื่อที่จะโอนเงินเข้าในกรณีที่สมัครสินเชื่อกดเงินสด แล้วก็เอกสารอื่นๆนะครับ ก็เช่นค่าล่วงเวลาค่าคอมมิชชั่นต่างๆ สามารถสมัครได้ผ่านแอป UChoice นะครับ ต้องบอกว่าเป็นการสมัครที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน UChoice ของเขา แล้วก็สามารถที่จะกรอกรายละเอียดในการสมัครอัปโหลดเอกสาร และสามารถติดตามผลได้ผ่านทางแอป UChoice อย่างที่ผมเคยสมัครเนี่ยผมก็สมัครใช่ปะแล้วก็ผมจำได้ว่าผมอะลืมแนบ statement นะทุกคน แล้วเขาก็มีเจ้าหน้าที่โทรกลับมา แต่ผมก็งงเหมือนกันว่าผมไม่ได้แนบไป แต่ก็ผ่านเฉยเลย แต่ถ้าจะให้สมัครและชัวร์อยากให้ทุกคนเนี่ยแนบแล้วก็กรอกเอกสารรายละเอียดทุกอย่างให้ครบเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะรวดเร็วต่อการตรวจสอบแล้วก็อนุมัติต้องบอกว่าอนุมัติเร็วมากๆนะ คือผมสมมติผมกรอกรายละเอียดไปวันเนี้ย แล้วพรุ่งนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อโทรกลับมานะครับ ถามรายละเอียดต่างๆ นิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นผ่านไป 30 นาทีเขาก็มี SMS ส่งมาว่าบัตรของคุณได้รับการอนุมัติเรียบร้อย แล้วก็จะ จัดส่งภายใน 7 วันนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะจัดส่งเนี่ยเราก็สามารถเปิดใช้งานแบบดิจิทัลรอบัตรจริงมาก่อน ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆสำหรับใครที่อาจจะใช้จ่ายออนไลน์แล้วบัตรยังมาไม่ถึงก็สามารถที่จะเปิดเป็นดิจิทัลก่อนผ่านทางแอป UChoice เพียงถ้าเราได้รับการอนุมัติเรียบร้อยก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ยังไม่ต้องรอบัตรจริงก็ได้พอบัตรจริงมาแล้ว พอเราลงทะเบียนในแอปเสร็จเนี่ยบัตรดิจิทัลมันก็จะหายไป แต่ยังไงก็ตามนะครับในการใช้บัตรเครดิตเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ไม่เป็นหรือว่าไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ย การกดเงินสด ดอกเบี้ยบัตรเครดิตต่างๆ ถ้าไม่มีนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยศึกษาตรงนี้มากๆ เพราะว่าดอกเบี้ยบัตรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะโหดจริงๆ 16-25% เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับบางทีเราหาผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยยังไม่ได้ปีละ 16 หรือว่า 25% เลยก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเลี่ยงการจ่ายบัตรเครดิตล่าช้านะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของดอกเบี้ยเข้ามา แล้วก็อย่าจ่ายขั้นต่ำนะครับ ตอนนี้ต้องอยากจะขอร้องทุกคนก็คืออย่าจ่ายบัตรเครดิตขั้นต่ำนะครับ เพราะว่าเราจะเสียดอกเบี้ยที่มันเยอะมาก มันจะกลายเป็นดอกเบี้ยที่แบบเยอะ แล้วก็ตามไปเรื่อยเหมือนดินพอกหางหมู ทุกคนมันจะอาจจะไม่จบไม่สิ้นนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตในการกดเงินสดนะครับใช้จ่ายแต่พอประมาณนะครับ เราต้องรู้จัก limit การใช้จ่ายของตัวเองนะครับ ใช้แต่แบบพอดีพองามเนาะ แล้วก็ระวังการโดนขโมยข้อมูลเกี่ยวกับบัตรเครดิตนะครับ ก็มันจะเป็นความที่ไม่ปลอดภัยสำหรับบัตรการใช้งานเรา แต่ถ้าใครรู้สึกว่าบัตรเครดิตเราไม่ปลอดภัย มี OTP อะไรต่างๆ ส่งมาเกี่ยวกับบัตรเครดิตของเราแล้วมันแปลกๆเนี่ย ให้ทุกคนรีบติดต่อเจ้าหน้าที่เลยนะครับ เขาก็จะทำการเปลี่ยนบัตรใบใหม่ให้โดยไม่ลังเลเลย สำหรับการรีวิวก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบบัตรเครดิตใบนี้ก็สามารถไปดูรายละเอียดอื่นๆอีกได้นะครับ เพราะว่าเป็นบัตรเครดิตใบหนึ่งที่เหมาะมากๆ